อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนตั้งมาโครยิงบอสในเกม Infestation นะครับ เป็นมาโครของ steelseries Apex Law นะครับ หรือเป็นตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง เอ่ออันดับแรกก็ต้องมีโปรแกรมของ steelseries นะครับ ก็พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้ว นี่นะครับ กด New Profile ก่อนเลยครับ ปั๊บ อ่ะได้มาเราก็ตั้งชื่อก่อนเลย เป็นมาโครแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็เราก็จะสามารถเลือกตั้งคีย์ได้ครับ คือเลือกตั้งคีย์นะครับผมแนะนำเป็นคีย์ที่เราไม่ได้ใช้ครับ จะเป็นตัวไหนก็ได้ครับ อย่างผมจะใช้เป็นตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ตั้งชื่ออีกครับ อ่ะ บอสแล้วกัน โอเค แล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นคีย์ไอเนี่ยนะครับ คีย์บอร์ดมาโครครับตัวนี้ คีย์สำหรับใช้มาโครนั่นเองครับ อ่ะปึ๊บเข้ามา แล้วเราก็กด Advanced นะครับ พอเข้ามานี้ กดนี่ตัวนี้ปุ๊บ ช่องขาวให้มันขึ้นกรอบส้มนี้ครับ แล้วก็กดคีย์ตามผมนะครับ คลิกซ้าย อ้าวไม่ติดเว้ย คลิกซ้าย คลิกขวา เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ I'm sorry I'm sorry เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้มันคีย์เกมหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ กดคลิกซ้าย อ่า อ่า พอขึ้นกรอบส้มนะครับ ก็คลิกซ้าย B คลิกขวา คลิกซ้าย แล้วก็ อี เอส ซี ครับ อ่า จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็ตั้งความหน่วงให้เหลือแค่ สี่สิบ ทุกตัวเลยครับ ความหน่วงตัวนี้จะทำให้มันสับเร็วขึ้นนะครับ สำหรับลูกซองที่จะใช้ยิงในเกมครับ ครับ อ่า ตั้งทุกอันเลย อ่ะ ผมขี้เกียจตั้งละ เอาเป็นว่าสมมุติว่าตั้ง สี่สิบ หมดแล้ว แล้วกดโอเค ปั๊บ แล้วกดเซฟนะครับ ปึ๊บ ไปแบบนี้ แล้วก็จะสามารถใช้ได้แล้ว เวลากดปุ่มตัวนี้ครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวที่ผมตั้งเสร็จแล้วกัน ตัวนี้ อ่ะ กดใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปเลยครับ หรือไม่ปิดก็ได้แล้วแต่ผมปิดไว้เสมอ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะ อ้าว เชี่ยตายได้ไงวะเนี่ย โอ้โดนอะไรตายวะ เอ่อสำหรับคนที่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ steelseries ก็ใช้คีย์แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็น Razer หรือของ ที ที หรือของ eSport แล้วถ้ามันตั้งถ้าเป็นมาโครก็สามารถตั้งคีย์แบบผมที่ใช้ยิงได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมาส์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เซตมาโครที่เมาส์เป็นแบบที่ผมเซตให้ดูเมื่อกี้ อ่ะ เข้ามาดูในเกมกัน มาสิวะ อ่ะมาแล้ว โห ตายได้ไงเนี่ยสงสัยโดนบอสตบเมื่อกี้ อ้าว เออ มันจับขาไงวะเดี๋ยวนี้ เอาหาบอสก่อน บอสอยู่ไหนวะเนี่ย ตะกี้ผมลากบอสมา น่าจะโดนบอสตบตายตอนออก อ่าอยู่นี่ อ่ะก็ลากบอสมาก่อนเลย นี่ผมจะลากไปตรงที่รถพยาบาลนะครับ เพราะว่าการยิงบอสเนี่ยมันจำเป็นต้องนอนนะครับ ไม่งั้นเมาส์เราเนี่ยเวลากดยิงปืนจะเด้งขึ้นฟ้าไปนะครับ โอ้ชัดเจนศพกู โอ้โห ชิบหาย
เปิดอย่างนี้โอ้โหเปิดเล่นมือหรือยักษ์มือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมสักครู่นะครับ
ไปดูในหนังอะมันต้องเปิดเพลงด้วยโอ้โหเพื่อมันจะมียักษ์ออกมา
ขออนุญาตเก็บของก่อน
ลองเลย
ไม่เก็บแม่งละ ยิงก่อนก็ได้
ไม่ออกของมันเนี่ยอีป้านั่งหลอกกูอีกแล้วเนี่ยสองร้อยเปลืองตังค์นะเฮ้ยกินข้าวร้านปากซอยต้องสี่ห้ามื้อ อ้าว ไม่ใส่ถัง เอ้าแล้วก็ไม่บอก
ใช้ประมาณ
ไม่ซื้อมา
แม็กกว่าๆนะครับ อ่ะ ขาดอีกแม็กหนึ่ง
ร้อย
ซื้อมาเลย ปึ๊บ นี้ อ่ะ เราจำเป็นต้องมานอนตรงนี้นะครับ เนี่ย เส้นนี้ครับ อ่ะ ก็ลงมานอน กดนอนครับ เอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องอย่าให้บอสอยู่ตรงกระจกไม่งั้นยิงยากครับ ให้มันขยับโอ้เชี่ย ประมาณนี้น่าจะได้ครับ อ่ะกดหมอบปุ๊บ ค่อยๆคานลงมาครับกด C อ่ะ คือถ้ายิงง่ายๆต้องให้มันเป้ามันอยู่ตรงอกพอดีครับ
เข้าใจแล้วจ้ะนายจ๋า
อ่ะประมาณนี้ไกลนิดนึงก็ได้อ่ะอย่าให้บอสตบเราครับ แล้วก็ set set เมาส์เราเนี่ย
มือเองนะ
อ้าวเฮียตบได้ไงเนี่ย
เอาไหม
อืมอ่ะอย่างนี้ set set ไว้แล้วลองคลิกดูให้ให้เมาส์เราเนี่ยอยู่ตรง e ขีดพอดี เนี่ย พอคลิกขวาปุ๊บอยู่ตรง e ขีดพอดีโอ้รำคาญเสียงเชี่ยอะไรเนี่ย
บ้าเรื่องไงเลยเอาตะเกียงมาเรียกจิมมี่ออกมาเพื่อมาขอเครื่องกาแฟ
สักครู่นะครับท่านผู้ชม เสียงอะไรไม่รู้เหมือน YouTube มีโฆษณาให้ผมด้วย
โอ้ทุย สำอางมัน
ถงมันถุยอะไรไม่รู้เนี่ย
กาแฟเออเฮ้ยเครื่องเกมดิเครื่องชงเกม
โอ้ นี่ครับรำคาญมาก YouTube อ่ะมาดูกันต่อเข้าเรื่อง อ่ะเซตเมาส์ให้อยู่ตรง e ขีดพอดีอย่างเงี้ยครับนี่พอคลิกขวาแล้วได้ e ขีดพอดีอ่ะ ตัวมาโครเราเนี่ย จะเซตให้เป็น คลิกซ้าย ปึ๊บ แล้วก็กด B คลิกขวา e ขีดแล้วก็ อี เอส สี่ อย่างงี้ครับแล้วมันก็จะยิงได้ต่อเลยเดี๋ยวผมจะลองกดมาโครให้ดูสักสองครั้งนะครับมันจะเป็นแบบนี้ อ่ะแบบนี้จะเร็วมาก อ่าเวลายิงก็กดรัวได้เลยครับแบบนี้ อ่าประมาณนี้ครับโอ้โห กดเลยไปหน่อย อ่าประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับจำเป็นต้องให้บอสชิดรถด้วยนะครับอ่าแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ